คนครับต้อนรับทุกคนสู่ episode สี่สิบเก้า Skibidi Toilet Warfare นี่คือสงคราม กับเจ้ากองทัพส้วมนะฮะ นี่ Warfare ไหนดูซิมีอะไรปิดเสียงก่อน เฮ้ยโอ้มีเสียงด้วยปิดเสียงก่อนแป๊บนึง ไฮ ยู ไอ User Interface ไม่เอา มีปืนยิงไปซะนี่ปุ้งให้ ปุ้งให้ไปทหารหารนี่นี่ เราจะปฏิรูปทหาร จัดการมาได้ละ หวัดดีเจ้าแม่ทัพนี่เฮ้ยส้วมเยอะเหลือเกิน ยิงไปซะ ช่วยเพื่อนหน่อยโอ้ยเพื่อนถือขวานซิ่งเลยนะนี่ โอเคเรายิงไกลระยะเรามันไกล นี่นะ เอาละครับ ขวานซะหน่อยขวานซิ่งนี่พี่โอขวานซิ่งมาแล้วใครที่ชอบ map นี้นะครับเดี๋ยวพี่โอจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วกัน มา Toilet Manager ใช่ไหมผู้จัดการส้วมหน่อยสินะ เรียบร้อยไปหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรนะ อะไรไม่สิ หวัดดี มา มาอ๋อ Toilet Manager คือเราเหรอ เราเป็นผู้จัดการส้วมเหรอหวัดดี นี่ส้วมอะไรส้วมสำไรเฮ้ยหนีหนีหนีมันมาแล้วเปลี่ยนเป็นปืนยิงใกล้ปุ้งหายล่วงไปซะ ใจเย็นสาว ตอนนี้มีตังค์อยู่ สองพัน กว่า ว้าว โอ้โหบอสมา อะไรเนี่ยส้วมหัวปลาหมึกไอ้เจ้าส้วมหัวปลาหมึกอะไรกันเนี่ย อ๋อ มา ส้วมหัวปลาหมึก เฮ้ยยากละ อะไรเนี่ยโอ้ยโห ล้างส้วมมั้งนะเนี่ยเขียวอีเลย โอ้ เขียวอือ อุ้ยมันยังไม่จอมตายเลยฮะ ไม่ได้ละ ข้างหลังเป็นอะไรเนี่ยแทงน้ำเหรอ แบกอะไรมาด้วยส้วม เหมือนจะล้ำค่าเดี๋ยวก่อนจัดการลูกจ๊อกหน่อยไหม นี่เนี่ยยิงมา ไปเรียบร้อย สองพันเก้า จัดการลูกจ๊อกเพื่อเก็บตังค์ก่อน นี่เนี่ย ตัวหนึ่งยิงประมาณ สามสี่ ทีล่วง อุ้ยมันมาแล้ว ส้วมเขียว อ๋อเขียวสะอื้นโอ้โหโหด ตัวส้วมปลาหมึก ปลาหมึกสีเขียว มันพ่นมันพ่นหมึกด้วยอ่ะ นี่เป็นวงกว้างเลยเห็นไหมพ่นระเบิดหมึกเอาละครับเลือดแดงแล้วครับ จัดว่าแจมมาเลยดีกว่าวาระสุดท้ายของนายละ นี่แน่ เฮ้ยใครตาย เพื่อนเราโดนส้วมทับขี้แตกตาย อ่ะไม่ได้เราจะไม่ใช่คนแบบนั้น จัดการฉันนี่ก่อนหวัดดี หวัดดีปู่จาน มา โอเค ลุยกันต่อเก็บเวลเก็บเวล มี สามพัน กว่าละ มีอาวุธอะไรที่จะแจ๋วกว่านี้ไหมเนี่ย นี่โอเคกดส้วมไว้ กดส้วมไว้นี่ จัดไป จะส้วมมีปีก อุ้ยตัวใหญ่มา ไปละ แม่ ปึ๊บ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  อุ้ยตัวนั้น ตัวใหญ่มันทำอะไรได้ ยิงมันนี่ครับนี่ อุ้ยอะไรนะมันกระโดดอุ้ยข้างหลังมันโดนส้วมส้วมปรสิต แฝงตัว แฝงตัวอยู่ในพวก cameraman กำจัดลูกกระจอกไปก่อนครับ นี่แน่จับตัวใหญ่เดี๋ยวนึงตอนนี้สามพันสี่แล้วเหรอ รู้สึกว่าเราควรจะหาอาวุธใหม่ๆได้แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน ใจเย็นขอไปดูอาวุธใหม่ก่อน invite friend มีอะไรบ้างไหมเนี่ย ห้าร้อย นี่คืออะไรอ่ะ ห้าเค นี่ออกนี่ดีกว่า หนึ่งเค ดาบน้ำแข็งมาแล้ว มาเจอหน่อย หวัดดีพักพวกฉันมาแล้วฉันมีดาบน้ำแข็งนะเธอตัวเองฟึบฟึบนี่ อุ้ยรุนแรง นี่ใช้ได้กด E ฟลัดเลยเรียบร้อย กด สู่ขิดซุ่มอุ้ยมาดีซุ่มโจรสลัดกดฝัดไปเรียบร้อยสู่ขิดติดเทอร์โบ นี่แน่ นี่นี่ลุยลุยอย่างนี้เลยแบบประชิดนี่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 ไอ้เจ้าหัวกล้องหวัดดีเจ้าส้วมรปภ บึกน้ำอีโอ้โห หัวลงไปแล้วเหลือแต่น้ำอี หวัดดีส้วมโพลิสไป ไปเจ้าส้วมแมงมุมนี่ cameraman ใช่ไหมอุ้ยโดนลุมโดนลุม อุ้ยถ้าเราปล่อยไว้มันจะโผล่หัวมาอีกเปล่าเนี่ย อ๋อไม่หวัดดีสู่ขิดไปซะเจ้าส้วมโจรสลัดโอ้ยมันโผล่หัวมาอีกด้วยจริงๆด้วย มันแค่ชั่วคราว นี่ กดไปปุ๊บมันก็โผล่มาไหนใหม่ได้ ลาดไม่ลง ลาดไม่ลง คงไม่ใช่เรื่องเล่นกดหัวไปก่อนนี่ ลงไปในน้ำอีซะ ไอ้ยะ เราก็เก่งนะเนี่ยคาเมล่า นี่มันกล้องจีนชัดๆฮ่าฮ่า เรามันหัวทีวี เฮ้ยตอนนี้เท่าไหร่ละสามพันเก้า เอาสิ เอากับพี่สิน้อง อุ๊ยอะไรเนี่ย มาต่อแย่กับพี่หวัดดีโจรสลัดไป ลงสู้ไปซะหวัดดีโปลิสไปลงไปนะ ไปลงไป ลงไปนี่ส้วมส้วมตะหนวดนี่ หวัดดีอุ้ยส้วมแมงมุมยักษ์อุ้ยแมงมุมยักษ์เหรอจัดไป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  นี่แน่ นี่เรียบร้อย เจ้าหัวกล้องนี่สี่พันกว่าแล้ว เดี๋ยวรู้จักเจ๊ บอกได้เลย อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่ชอบเดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้กดไปเลยส้วมซามูไร สู่ขิดไปซะตีหนักๆตีรัวๆหวัดดีเจ้าส้วมกล้องหน้ารถ แกมันก็แค่กล้องแสงเคร่งนี่กล้องช็อตช็อตนี่เอง นี่กดปุ๊บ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 อ่าเรียบร้อยฮะ มึงมาอีกเหรอ ข้างหลังมันมีส้วมส้วมจิ๋วปะเนี่ยมันมีอะไรอยู่เกาะอยู่ข้างหลัง เจ้าส้วมปรสิต นี่เจ้าส้วมอะไรอะส้วมนักบินเหรอโหโผล่มาไม่รู้ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยหรือไงเนี่ย แต่เยอะไปไหนอะเฮีย ว้ายนี่เรามีดาบดาบน้ำแข็ง เฮ้ย ไอ้ยะไม่เอาละขวานซิ่ง มาแล้วครับขวานซิ่ง จัดไป เปลี่ยนอาวุธขวานซิ่งมากระบอกสองท่อนบุตรี จ้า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 ไม่เอาละปืนเนี่ย ปุ้ง หงายเงิบวิ่งแล้วว้า อะไรกันเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้เล่นปืนก่อนเนี่ยตอนนี้ นี่แน่ ยิงสามที ส่งไปลงนรกเรียบร้อย อ๋อ เรียบร้อยฮะ อุ้ยส้วม นี่ส้วมแมงมุม นี่ เจ้า cameraman แกโดนส้วมสิงสินะโอ้โหมาเพียบเลยนี้ ไอ้เจ้า error แกมันตัวปลอมเอา cameraman นี่ส้วมโจรสลัดกดไปซะ นี่ส้วมแตก อุ้ยน่าอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเจ้าส้วมเนิร์ด นี่เนี่ย เอาละครับดาบมาแล้วฟืบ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 ดาบตีเร็ว ดาบตีเร็วดาบตีแรงโอเค ฟืบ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 กดส้วมไป ไม่ต้องมายุ่ง มาแล้ว ยิงส้วมนั่นไหม อ๋อ อ๋อ นี่แน่ยิงส้วมไปนี่พังเรียบร้อย ไปเลยไปนี่โพเขาให้ป้าเขาให้ ไปเขาให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถึงห้าพันก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นอีกนิดนึง อีกร้อยกัวกัว ไปไปแล้วครับ อีกไม่ถึงร้อยละอุ๊ยอะไรมาอีกเนี่ยอุ๊ยส้วม jetpack หวัดดีเจ้าส้วม jetpack นี่แน่ สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ เยอะของมันเยอะ จะไปไหนล่ะ เจอกันหน่อยส้วม jetpack นี่จะมีดาบฟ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 บไม่ได้เลยฮะ โอ้ไม่ระคายเคืองผิวหนังมาเลย ทำไงดี นี่แน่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 โอเค เดี๋ยวดูวุธใหม่ก่อน มีของแจ๋ววันนี้ปะเนี่ย ไหนดูซิ ไม่น่าจะใช่ ไหนดูก่อนมีอาวุธใหม่ๆไหม อาวุธแจ๋วๆก็ไม่มีอีก อาวุธ ห้าเค คืออะไรอะ ไหนดูสิ ดาบไฟ เอาแล้วนี่งานงอกดาบไฟมาแล้วครับทุกคน เอาละครับลงสมรภูมิ มาเลย อย่าลุมเพื่อฉันนี่โอ้โหสุดยอดกวาดกวาดกวาดนี่กวาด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 เรียบร้อยฮะ สุดยอด กวาดกวาด เอออย่างนี้สิ นี่ดาบพายุ วงหวินชัดๆมา ลุมมา ฟึบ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 นี่ มองเทงทีละสามตัว นี่หนาวไหมล่ะอุ๊ยเจ้าส้วมสามหัว อ่าโผล่มาได้ไง ส้วมก็แคบอยู่สามหัวเลย หวัดดีเจ้าส้วมซามูไร เอาละครับ จัดประแจม นี่หนาวไหมล่ะ มากันเยอะๆนี่แหละดีละอย่างเงี้ยดีเลย นี่ บอกได้เลยว่า หนาวกันทั้งบาง ฟืบโอ้โห นี่สบายมาก ฟืบหมุนเลยครับเป็นกงจักรเห็นกงจักรเป็นสองดอกจิก อย่างนี้สบายมาก นี่ ล่วงลงมาเรื่อยๆอุ๊ยอะไรเนี่ย อ๋อ ห้าพันหกแล้ว เฮ้ยถือว่าแจ๋ว นี่ปืบ กด E ฝัดลงไปด้วยนี่แน่ ถือว่าสบายสบาย นี่สุดยอดเป็นไงล่ะ อ่ะใครอยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวแปะลิ้งค์แมปไว้ให้นะครับเพลินๆเลยเกมนี้ถือว่าเป็น Warfare นะครับ เรียกว่าตั้งรับแล้วกัน ตั้งรับการระดมพลของพวก skibidi toilet นะครับ แต่มันมาแบบ มันมีร่างแฝงมาด้วย เป็นพวก cameraman ที่โดนปรสิตสิงนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จัดการให้หมดแล้วกันเด็กๆอ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีอุ๊ยอะไรมาเนี่ยกำลังจะจบคลิปเลยเปลี่ยนสีซะละแต่ไม่เป็นไรจบไว้ก่อน เอาล่ะใครชอบ map นี้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์ map ไว้ให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake Subscribe กันให้ด้วยคอมเมนต์มาคุยกันได้ใครอยากจะ add เพื่อนเล่นด้วยกันว่ากันมาโอกาสหน้ามีแน่ๆอ่ะโอเค คลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเพราะนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องส้วมแล้วเด็กดีเข้าห้องส้วมต้องกดชักโครกด้วยนะอย่าปล่อยให้ผู้ใหญ่เซอร์ไพรส์ล่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ